ยา
เขียนอรยอ อรัญญา
ขอบคุณนะคะ
ก็แปลภาษารู้สิ้น
ขอบคุณพี่น้ำหนึ่งนะคะ
ลูซิน
ก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงๆแล้วฉันชื่อ
นี่ร้องต่ำมากนี่มันเป็นม้าเดือน
มาตัวผู้
ไอ้หมาไปเล่นสิ
ไส้เดือน
จะมาเป็นตัวมันเนี่ยเนาะ
ม้าเสียงแห้ง
จริงแล้วฉันชอบอรัญญา มายืนน้ำตา ไหลริน
พระบิดา
อรัญญาเป็นม้า
นั่นน่ะสิเพื่อน
พระบิดา
อรัญญาเป็นม้า
เป็นม้า
จุกไม่เชื่อ
คืออะไรนะ
จุก
โอ้จุก ไอ้จุกอะไรวะน่ะ
จุกนี่คนเตะ เป็นไม่ได้เป็นม้าธรรมดาด้วย
มาอะไรฮะจุก
เป็นม้านั่ง
รางวัลใคร
เฮ้ยอย่าตีจุกนะจุกไม่ให้หวยนะ
เดี๋ยว
พระบิดารัญญา เพราะเหตุนี้ใช่ไหมพระยาค่ะที่พระบิดารัญญากลัวว่าเสด็จพี่จะไปมีรักใหม่ ก็เพราะมันจะทำให้พระบิดารัญญาต้องคำสาป กลับกลายร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ กระหม่อมฉันจะทำยังไงดี ถ้าเสด็จพี่ได้รู้ เสด็จพี่ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน กระหม่อมฉันจะช่วยอย่างไรได้บ้าง มันพอจะมีวิธีลบล้างคำสาปนี้หรือเปล่าพะยะค่ะ
ดูสิ
อะไรฮะ
เป็นม้าหมุนด้วย
ม้ามันหมุนตัว ไม่ใช่ม้าหมุนเครื่องเล่นอย่างนั้น
ตีแกะทำไม
ถ้านั่นม้าหมุนนี่ก็ชิงช้าสวรรค์นะสิ
วาย
แหมไม่ค่อยหมุนเลยนะเดี๋ยวนี้
เอามาแค่ห้อยเดียวจ้ะ
โอ้อย่าทะลึ่งนะคุณป้าเนี่ย
คุณนะ
กระหม่อมฉัน
ป้าครับ
จะขอช่วยพระบิดารัญญาเองพะยะค่ะ โอ้นี่หรือ อรัญญา คือมา เขา
กวนเขาทิพย์เหรอจ๊ะ
ฟังเรื่องราวเป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ดูแลตัวเองดีๆนะ
เมียดูไลฟ์สดอยู่
มันหลับแล้ว ไม่ฮีไม่เฮหรอกพี่
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่เคยอยู่กิน ต้องกลับถิ่นจากตอนสิง วิ่งเข้า ไพร
คนดูหายไปไหนหมด
เฮ้ย กลับหลังไม่ทันไง งั้นถอยไม่ออก
โอ้ย
อย่าตีจุกนะเดี๋ยวจุกโกรธ
ไอ้ม้าไม่ไปสักทีแล้วมันเล่นกับเขาอยู่ได้ ไม่ฮีไม่แฮหรอก อายเรานั่งมองต้องสะดุด สุดจะเดา ทางให้ไป ที่เขา คิดจะกูด จุกไม่เอาอ่ะจุก
จุกไม่ทำร้ายคน
น่ารักด้วย
อ่านเลย
ดีๆ
ให้ไปหาพานทอง ที่เขาสามร้อยยอด
เก็บมั่งเก็บไว้เล่น วันนี้เล่นแค่พอดีพอดี
ทำไมอ่ะ
แล้ววันที่9หลวงพ่อเขาขอเรื่องนี้
ผมก็พูดไป
จริงๆแต่ว่าเราเปลี่ยนทางเล่นใหม่
เล่นยังไง
เล่นยังไง
จะเล่นตั้งแต่ฉากจบแล้วก็ย้อนมาฉากแรก จะได้ไม่เหมือนกัน
ดีดี
ดีไหม
ดำดงเอาหัวค่ำเลย
ให้แม่งออกไปเลยหัวค่ำ
โอ้โหสอนรามไม่ออกฉากสุดท้ายเลย
กูออกไวด้วย
แล้วกูต้องร้องก่อนถอยหลังไหมนะ
อะไร
นี่งั้นต้องถอยหลังตั้งแต่คนตั้งคำนนแล้วล่ะ
เดียวกัน
ให้ไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอด แล้ว ให้นำพานทอง มารองเลือดจากทรวงอกเมียน้อยให้ไปลดร่างม้า และจะกลับกลายร่างมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
พานทอง
พานทอง
คงไม่ใช่ชลบุรีหรอกมั้ง พานทองอยู่ไหน
พานทองอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ชลบุรี มันมีอีกที่หนึ่ง
แล้วพานทองอยู่ที่ไหนวะ
ดูไบ
ทำไมมันไปอยู่ไกลจังเล่าแล้วเราจะไปกันยังไงเล่าใช่เหรอพานทองอะไรเอ้า
พานทองอะไรอยู่ดูไบ
มึงไม่รู้จักเหรอ
พานอะไรวะ
พานทองแท้
ไปกูสุดแล้ว